สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
แหมรอนานเลยรอจนมืดเลยเนี่ยว่าแต่วันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะครับ
หาดาบครับผม
เออว่ะวันนี้เรามีนัดหาดาบกันนี่ว่ะไปทางไหนครับ
ตามผมมาเลยครับ
ครับผม ทำไมพ่อรู้สึกแปลกๆวะวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันกระตุกกระตุกวะลูกเห็นพ่อกระตุกปะ
มันเป็นเพราะอันเนี้ยครับผมเน็ตไม่ดีทำให้มันปิงนะครับ
มันก็เลยกระตุกกระตุกกันนะ
ใช่ครับผมก็เคยเป็นแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นแล้วครับเพราะว่าผมใช้แอป GearUp Booster
GearUp Booster แอปพลิเคชันที่จะช่วยแก้ปัญหาเน็ต ping เน็ตกระตุกเวลาเล่นเกม ช่วยปรับปรุงความเสถียรของสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำให้ลด ping ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณ 4G ใช้ได้ทั้งกับเกม PC และเกมมือถือ รองรับเกมต่างๆ มากมาย และยังสามารถช่วยให้เล่นเกมบนเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศได้อีกด้วย และสำหรับคนที่ชอบเล่น Roblox Bloxfruits ในมือถือนะครับ ก็สามารถใช้งานแอป GearUp Booster เพื่อช่วยเพิ่มความลื่นไหลในการเล่นได้ด้วยนะ วิธีใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปแล้วก็กดเข้าเกมผ่านแอป GearUp Booster ตัวแอปเขาจะเริ่มการประมวลผลนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสถียรของสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับเรา ก็จะทำให้เราเล่นได้ลื่นขึ้น ช่วยลดอาการ ping อาการกระตุก เพิ่มความเสถียรของสัญญาณอินเทอร์เน็ตเวลาเล่นเกม และจากการที่พี่ได้ลองเล่น Blox Fruits ผ่านแอป GearUp Booster เนี่ย ก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าลื่นมาก ไม่มีอาการเน็ต ping หรือเน็ตกระตุกให้เห็นเลย ซึ่งตอนเล่นผ่านมือถือเนี่ยพี่ก็ใช้แค่สัญญาณอินเทอร์เน็ต 4G เท่านั้น ถึงแม้ว่าพี่จะไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits ในมือถือเท่าไหร่นะครับ แต่ก็รู้สึกว่าสามารถเล่นได้ลื่นไหลเหมือนเล่นในคอมเลย สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ดีมากๆนะครับ เล่นเพลินจนลืมไปเลยนะครับว่าเล่นในมือถืออยู่ ถึงจะงงเรื่องการบังคับนิดหน่อยแต่ก็สนุกดีนะ ใครที่มีปัญหาเน็ต ping เน็ตกระตุกนะครับ พี่ขอแนะนำแอป GearUp Booster เลย และแอป GearUp Booster นี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใน description หรือว่าลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ด้านล่างนี้เลย เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาแล้วสำหรับ Blox Fruits กับลูกชายใน EP ที่ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะเนี่ย 43 มั้งใช่ 43 วันนี้เราอยู่กับตัวละครน้องรีบอร์นนะครับ ไม่ต้องงงวันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นตัวละครลูก แต่ว่าพี่แวะเข้ามาเติมเงินให้น้องรีบอร์นเฉยๆนะครับ เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยพี่ดันเล่นมินิเกมแพ้น้องรีบอร์นนะ ก็เลยมาทำตามสัญญานิดหน่อย แต่หลังจากเติมเงินให้ลูกเสร็จแล้วนะครับพี่ก็จะกลับไปทำภารกิจของเราเหมือนเดิม นั่นก็คือการตามหาดาบในโลก 3 กันต่อนะครับส่วนดาบในโลก 2 เนี่ยตอนนี้พี่ก็มีเกือบครบแล้วนะครับ ขาดแค่ดาบซังไดเล่มเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าจะให้ไปนั่งรอนอนรอให้มันมาขายเนี่ยก็คงใช้เวลานานนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาหาดาบโลก 3 รอกันเลยแล้วกัน และแถมให้พิเศษนะครับสำหรับคนที่รอดูคลิปช่องนี้นะ ใน EP นี้นอกจากหาดาบนะครับ เราสองคนจะพากันไปทำกีตาร์บรูคด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไถ่โทษนะครับช่วงนี้ลงคลิปช้าเดี๋ยวให้ดูกันยาวๆเลย นอกจากนี้ก็ยังมีของแถมนะครับท้ายคลิปด้วยเดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดหัวใจให้กันนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้พูดคุยกันได้นะครับช่วงนี้หัวใจน้อยด้วยนะลงคลิปช้าเลยเห็นไหมซึ่งตอนนี้นะครับหลังจากที่น้องรีบอร์นได้ 1,000 Robux ไปเนี่ยเขาก็เอาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าตามที่เขาต้องการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง
มีอะไรจะให้ด้วยครับ
อะไรครับลูก
เห็นข้อความไหมครับพ่อลองกดเข้าไปที่ shop แล้วดูผลดูครับ
กดไปที่ shop แล้วผล
พ่อกดตรงเมนูครับผมแล้วก็
เฮ้ยไอ้นั่นใครอ่ะ เฮ้ย นี่ลูกเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โห มีฉลามน้อยด้วยอ่ะโอ้โหน่ารักเลยวันนี้ชุดอะไรครับเนี่ย
VTuber ครับ
เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
อ้าว ผมมีชุดหนึ่ง
เฮ้ยมีชุดด้วยเหรอไหนชุดอะไรครับให้พ่อดูก่อนเร็วมาให้พ่อสแกนก่อนเร็วโอ้โหใช้
ครับ
Robux อย่างคุ้มค่าเอ้า อันนี้ชุดใหม่เหรอ
ต้องรีเซ็ต
นี่ชุดใหม่แน่เลยใช่ไหมหายตัวฮะ เฮ้ย โอ้ นี่มันลูฟี่นี่หว่า
นะ
โอ้ยถ้าเป็นนารูโตะจริงต้องร้องเพลงนี้ได้ดิเดียวดาย
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
<laughs> เอาไหนลองร้องสิเอานารูโตะ
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันขาดเธอรักดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอคืนนี้พี่ได้เงินล้านพี่จะเอาไปฝากเธอแม้เธออยู่ที่ไหนจะเอาสินสอดไปฝากเลยเธอบัญชีอะไร ฉันจะโอนถึงหน้าตาของฉัน เหมือนกับโจรเบอร์เธอเบอร์อะไร ฉันจะโทรผมจำได้แค่นี้แหละ
<laughs> มีจิ้งจอกเก้าหางด้วย <laughs> โอ้น่ารักเลยโอ้โหชอบไหมครับชอบไหม
ชอบครับ
อ๋อนี่คือ Robux ที่พ่อให้จากการที่ลูกเล่นเกมชนะพ่อใช่ไหมโดดลงเรือใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหแล้วใช้หมดเลยไหมอ่ะ
ยังไม่หมดครับเหลืออีก105 Robux ขนส่งผลกิโลถาวรให้พ่อ
<laughs> อ๋อชอบชุดนี้มากกว่าเหรอชอบชุดนี้มากกว่าใช่ไหม
ครับ
มันคือชุดอะไรครับน่ะ
VTuber ครับ
VTuber หรอมันคือใครอ่ะมันคือใคร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นชื่อของเขาจริงๆเขาชื่ออะไรอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ชื่อ VTuber แน่เลยเดี๋ยวพ่อหาชื่อให้ดีกว่า
ครับ
อ๋อเขาเป็น VTuber สายแบบน่ารักนี่เขามีชื่อว่ากากุระอันนี้ข้อมูลที่พ่อเจอนะชื่อเขาออกเสียงว่าอะไรอ่ะนั่นแหละลูกกำลังใส่ชุดของเขาอยู่นะครับ
ครับ
อ๋อชื่อช่องเขาอ่านว่ากอกุลาเป็นVTuber ที่ใช้อวตารเป็นน้องฉลามนั่นก็คือชุดที่ลูกใส่อยู่ตอนนี้นั่นเองครับ
อืมครับ
<laughs> เอาล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเก็บดาบกันต่อดีกว่าเนาะ
ครับ
ลูกเห็นเรือข้างล่างไหม
ไหนอะ
พ่อก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เอา ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอรักดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอคืนนี้พี่ได้เงินล้านพี่จะเอาไปฝากเธอแม้เธออยู่ที่ไหน
<laughs>
<coughs> รักน้ำลายเลยอะ
โอ้ยน่าสงสารจังเลยครับลูก โอ้โหน้องรีบอร์นเปลี่ยนไปครับกลายเป็นน้องหลามไปแล้วอ๋อลูกชอบเหรอครับมันน่ารักดีเนาะ
ครับ
พ่อก็คิดเหมือนกันว่าถ้าพ่อจะแต่งตัวทั้งทีเนี่ยพ่อจะแต่งเป็นอะไรดีนะ
แต่งเป็นอะไรดี
ใน map ที่ลูกไปเขามีแบบตัวละครเยอะแยะเลยเหรอ
ครับผม
ว่าแต่พ่อมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มาเอากูดาบบิ๊กมัมครับ
ดาบบิ๊กมัมอุ้ยจำได้ว่ามัน drop ยากไม่ใช่หรอจะไป drop ไปเนี่ย
ตัวแรกผมขอเปิดประเดิมด้วยการเสกนะครับ
อ๋อลูกจะเสกเองเหรอ
ครับ
เฮ้ยได้เลยครับโอ้โหจัดมาหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการเสกบอสแล้วก็ตีบอสหาดาบไปเรื่อยๆนะครับเสกวนไปก็จะสลับกันระหว่างบิ๊กมัมคาเวนดิสแล้วก็กัปตันอีเลฟเฟนนะครับผมสลับไปเรื่อยๆนะเพราะว่าบิ๊กมัมเนี่ยมัน drop Bloody Sword นะครับส่วนคาเวนดิสก็จะ drop เป็นดาบแคนเวนเดอร์นะครับแล้วก็กัปตันอีเลฟเฟนเนี่ยเขา drop เป็น Twin Hook ซึ่งไอ้3ตัวนี้เสกง่ายสุดแล้วนะครับที่เหลือก็ต้องไปเก็บของเก็บอะไรกันไปดาบของโลก3เนี่ยก็มีไม่กี่เล่มนะครับแต่ว่าดูจะหายากหลายเล่มเลยนะก็จะมีดาบยามะนะครับผมดาบทูชิตะดาบ Dark Dagger ดาบแคนเวนเดอร์แล้วก็ Twin Hook นะครับดาบ Bloody Sword Spiky Trident รวมถึงเคียว Hollow นะครับหรือ Hollow Scythe แล้วก็เป็นที่น่าจะหายากที่สุดเลยนะก็น่าจะเป็นCursed Dual Katana นะครับหรือคาตานะคู่นะก็คือการเอาดาบยามะกับทูชิตะเนี่ยมารวมกันแล้วก็ถ้านับดาบอีกเล่มหนึ่งก็น่าจะเป็นดาบโยรุนะครับซึ่งอันนี้น่าจะหาง่ายที่สุดเพียงแค่คุณเติมเงินซึ่งข้อมูลที่พี่ได้มาเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนหรือขาดเล่มไหนไปเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะยินดีรับทุกคำแนะนำนะครับระหว่างนี้นะครับเราสองคนก็พยายามตีหากันไปเรื่อยๆนะเสกบอสออกมาแล้วก็วนตีไปเรื่อยๆ3ตัวสลับกันนะครับและวันนี้ก็ดูเหมือนว่าเราสองพ่อลูกเนี่ยจะไม่มีดวงแล้วนะครับตีเท่าไหร่ก็ไม่ drop เลยแต่เราสองคนก็ตีไปเรื่อยๆนะนั่งคุยนั่งเล่นกันไปเรื่อยๆระหว่างนี้พี่ก็เปลี่ยนจากผลพระนะครับไปใช้ผล love เพื่อเอานกฟลามิงโก้เนี่ยมาขี่เล่นกับลูกสองคนน่ารักดีน้องรีบอลก็อารมณ์ดีนะครับวันนี้ก็ชิลๆสบายๆ <laughs> ทางไหนครับลูกไหนทางไหน
นี่พ่อโซโล V2 เข้ามาเนี่ยผิดทางแล้วครับ
ทางไหนอ่ะ
วนกลับไปเวนแท่งครับแล้วก็เข้า warp ครับ
เข้า warp อ๋อ โอ้อยากไปส่งอ่ะงั้นเดี๋ยวพ่อนั่งเรือลูกไปแล้วกันเพราะระหว่างนี้พ่อจะไป search ว่ามันมีดาบอะไรบ้างในโลก3เนาะ
โอ้ยมีสองดาบที่หายากมาก
พ่อหาได้ครับทุกอย่างต้องใช้เวลาไป เอาล่ะถึงแล้วแล้วพ่อไป search ข้อมูลมาแล้วนะครับว่าดาบโลก3ที่พ่อยังไม่มีเนี่ยก็มีDark Dagger Canvander Canvander นี่น่าจะ drop จากไอคาเวนดิสเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วน Twin Hook นี่น่าจะ drop จากไอบอสช้างที่เราไปตีเมื่อกี้ซึ่งยังไม่ได้มาแล้วก็
ครับ
Bloody Sword อันนี้ drop จากใครครับเนี่ยให้เดานะ
บิ๊กมัมครับ
บิ๊กมัมจริงด้วยแล้วก็ Spiky Trident นี่น่าจะเป็นของ
คราตาคุริ
ใช่ชาลอตคาตาคุริส่วน Cursed Dual Katana นี่ยังไงครับเนี่ย
หนึ่งครับมีดาบทูชิตะสองยามะครับแล้วก็สามทำ quest ครับ
อันนี้น่าจะยากไหมยากไหมใช้เวลาไหม
โคตรของโคตรของโคตรของโคตรยากเลยครับ
แล้ว Dark Blade นี่น่าจะเป็นดาบโยรุซึ่งอันนี้ง่ายสุด
โอเค
งั้นพ่อเอา Dark Blade ก่อน <laughs> อันนี้เอาไว้สุดท้ายเลยเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเนาะมันไม่ได้ใช้ความพยายามซึ่งพ่อไม่ชอบแล้ว Triple Dark Blade ล่ะครับ
พ่อไป PVP กับแอดมินครับต้องชนะถึงจะได้
อ๋อหมายถึงตัวแอดมินจริงๆอะนะ
ครับแอดมินแบบตัวจริงเสียงจริงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือหาตัวยาก
ครับอาจไม่เจอเลยก็ได้
โอเคได้พ่อมีวิธีแป๊บนึงนะ ถอดแว่นก่อน แอดมินครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ ผมอยากได้3ดาบครับ ผมอยากได้ triple Dark Blade เพราะงั้นตัวตัวปะเอาปะตัวตัวกับลูกผมปะ
No โอ้ โอ้โอ้ยเลือดแค่ปัญหา
อ้าวบอสไปไหนวะ
ตายแล้วครับ
อ้าวไม่ drop สินะ วันนี้มันจะ drop ให้เราไหมเนี่ย มันจะเกินเวลาก่อนไหม
พ่อครับพ่อครับ
ครับครับครับ
แจ็คเป็นคาวบอย
อืม
ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย รอแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมาลางควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย เกาะกลางยังอยู่ที่กลางลำห้วย แจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เกาะกลางนั้นไม่มีสะพานทอด กากอยยิ้มหัวเราะสะใจ
อืม
เจ้าหญิงเชิดหน้าถอนหายใจไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความปราชัย แจ็คเรียนว่ายน้ำ20
อืม
ปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมั่วยิ้มยินดี แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยยังรังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย เกาะยังอยู่ที่กลางลำห้วย แจ็คมาถึงตะโกนโอ้เยสมีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่ หารู้ไหมว่ามีจระเข้แจ็คตายอย่างทรมาน กากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานมวยตกลงเพราะกลัวขึ้นคานอวสาน
เอ้าก็คือเจ้าหญิงแต่งงานกับกากอยเลย
ครับ
นี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ติ๊กกระตอก
นี่ไงเสพ TikTok เยอะนี่ไงเด็กสมัยนี้
เออ
เบโตเฟนโด โอ้โหไม่ drop เฮ้ยทำไมมันไม่ drop อ่ะมัน drop ยาก drop เย็นวะดาบโลก3เนี่ยฮะไป
พ่อครับ ทำไมผมตัวสูงกว่าพ่ออีกอะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฉลามมันชอบงับคุณไง
แต่ลามมันชอบงับคุณงับงับส่วนผมนะชอบคุณงับ
งับงับ งับงับ
แบบว่าผมนั้นหลงรักคุณ
งับงับ
ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู
โอ้
โอ้ baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจนั้นละลายโอ้ย
แล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่า
ลามนะชอบงับคุณงับงับ
<laughs> โอ้น่ารักเนอะ เกาะบิ๊กมัมไปทางไหนครับ พ่อก็อยากลองเป็น VTuber บ้างนะแต่ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่ารู้ว่าเสียงอย่างพ่อนี่พอจะแบบเป็น character แบบคิริโตะได้ไหม
น่าจะได้นะฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมพอไปฝึกแบบฝึกเป็นคิริโตะมาให้จริงๆคนเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับอยู่ที่ความพยายามนะครับถ้ามีคนมาบอกลูกว่าเอ้ยลูกทำนี่ไม่ได้หรอกลูกอย่าไปเชื่อนะครับจนกว่าลูกจะได้ลองเข้าใจไหม
ครับ
คนที่เขาบอกว่าลูกทำนี้ไม่ได้งั้นแปลว่าเขาก็ทำไม่ได้เหมือนกันไงเขาก็เลยคิดว่าเราก็ทำไม่ได้เพราะงั้นอย่าไปสนใจนะครับถ้าลูกอยากจะทำอะไรแล้วมันไม่เดือดร้อนใครก็ทำเลยนะ
ครับ
ว่าแต่บิ๊กมัมอยู่ไหนเนี่ย
พ่อครับ โอ้โห ยังหลงเลยนะฮะ
<laughs>
แต่ผมเชื่อว่าสิ่งเดียวที่พ่อทำไม่ได้ก็คือไม่หลง
เจอแล้วเจอแล้วนู่นนู่นนู่นบิ๊กมัมอยู่นู่น ฮาช็อต เบสเฟน
Oh baby holy you
แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
ก็จำ ผมละลาย
ฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับส่วนผมน่ะชอบคุณงับแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณ
นับ คุณนะแต่ว่าผม ลงคุณ
ไม่เคยเป็นมาก่อน
ไม่เคยเป็นมาก่อน
ถูกใจเธอคนนี้น่าดู
คนนี้นะดู
Oh baby only you แค่ได้มอง นี่ไงแค่ได้มองบิ๊กมัม
เอ้ยก็ได้มอง โอ๊ย
งั้นเดี๋ยวพ่อไปเล่นผลแสงดีไหมพ่ออยากเป็น main ผลแสง
เหมือนผมที่เป็นเมนอาเลนเหรอ
<laughs> main อเลนปะโถ อยากเจอว่ะ main อเลนอ่ะเอ้ยโอ้ไม่ drop ว่ะ
เฮ้ยแต่ผม drop ซ้ำอ่ะ
โอ้ขอได้ไหมล่ะอะไรวะแอดมิน
มัน drop ยังไงก่อน
โอ้ทำไมมันไม่ drop วะลูกบอกพ่อทีสิลูกบอกพ่อสิเอาวิ่งหนีไปไหนล่ะเฮ้ยดูเอ้าลูกอย่าวิ่งหนีสิครับบอลคิดดูสิว่าทำไมมันถึงไม่ drop อ่ะรีบอลเอ้าอ๋อ รีบอล โอ้ตัวนู้นเหมือนกว่า
ครับ พ่อครับ
ครับผม
คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงครับ
เฮ้ยอย่างนี้พ่อก็กลายร่างเป็นหมาป่าดิ
พ่อไม่ใช่ werewolf นะครับ
อ๋อ งั้นเราก็ทำไอ้นี้ได้ดิกีตาร์บลูคถูกไหม
ครับ
ทำไงครับเตรียมตัวเตรียมใจทำไงครับ
พ่อมีเอ็กซ์คูบัตซุ่มเท่าไหร่ครับ
Ectoplasm มันใช้เท่าไหร่ดีวะ
250ครับ
Ectoplasm โอ้ย190อ่ะจะทันไหมเนี่ยจะฟาร์มทันไหมเนี่ย190อันเองอ่ะ
รีบกลับไปโลกสองนะครับเพราะว่าถ้าผมออก full moon ก็หาย
หมายถึงให้พ่อไปฟาร์มคนเดียวเหรอ
ครับ
โลก2อะนะ
ครับ
โอ้โหแล้วแบบผลพระไม่มีแล้วด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวพ่อไปโลก2แล้วมันอยู่กี่นาทีอะ full moon อะ
น่าจะ15 นาทีครับ
โอ้ยไม่ทันหรอกครับลูก <laughs> จากประสบการณ์ไอ้190อันนี้พ่อฟาร์มประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยมั้งเนี่ยไม่ทันหรอกครับพรุ่งนี้ค่อยทำเนาะ
ครับ
มากลับมาตีคาเวนดิสกับพ่อดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวตีคาเวนดิสตัวนี้เสร็จลูกไปนอนแล้วก็เดี๋ยวพ่อก็จะไปนอนเหมือนกันแล้วพ่อจะตื่นมาฟาร์ม Ectoplasm ให้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำกีตาร์บลูกันนะ
ครับแล้วก็เชดดัก fragment หนึ่งอันครับ
Dark Fragment 1อันมีปะวะมีอยู่แล้วละมั้งเมื่อก่อนพ่อล่าเจ้า100ตัวมันต้องมีอยู่แล้ว
แล้วก็ bone อีก500ครับแล้วก็ fragment อีก5,000
นี่ไง Dark Fragment พ่อมี15อันบนเท่าไหร่นะ
bone 500อันครับ
โอ้โหเหลือๆสรุปคือพ่อขาด Ectoplasm 60 อันพ่อขาด60 อันแล้วก็น่าจะไม่ขาดอะไรแล้วเนาะ
ครับ
โอเคงั้นตอนนี้มัน 4 ทุ่ม 9 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปตีคาเวนดิสเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อส่งเข้านอนดีไหมครับ
เดี๋ยวครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินเราค่อยมาเล่นกันต่ออ้าววิ่งไปไหนนะและก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรากำลังจะไปทำกีตาร์บูกันแต่ว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วนะครับต้องให้น้องรีบอลเนี่ยไปนอนก่อนหลังจากที่ตีคาเวนดิสเสร็จนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ drop ดาบให้เราเหมือนเดิมพี่ก็เลยมาส่งน้องรีบอลเข้านอนนะครับแล้วก็เอาตัวละครของพี่เนี่ยไปปล่อยไว้ในโลก2โดยที่พี่จะปล่อย bot ไว้นะครับแล้วก็ไปนอนนะจะอาศัย skill V ของผล love นะครับ skill best friend นี่แหละในการฟาร์มให้เรานี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของการเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับที่เราสามารถใช้พวกโปรแกรมหรืออุปกรณ์ gaming gear เนี่ยในการตั้ง macro กดเองได้วิธีนี้น้องรีบอลก็แนะนำมานะครับนานแล้วแหละแต่พี่ก็เพิ่งเอามาทำก็ถือว่าผล love rework มาได้ถูกเวลาจริงๆปล่อยฟาร์มได้ทั้งคืนนะครับถ้าไม่กลัวค่าไฟอะนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้เช้ากันเลยนะครับ และหลังจากผ่านไป 1 วัน 1 คืนนะครับผมตอนนี้เราก็มาเช็คผลผลิตกันหน่อย ตอนนี้ได้ Ectoplasm มาทั้งหมด 1,000 อันเลยนะ น่าจะเต็มตัวแล้วล่ะ ส่วนเงินก็ได้เยอะอยู่นะครับที่จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่เพราะว่าเอาไปสุ่มผลเล่นหมดละก็รวมๆกันนะครับทั้งฟาร์มเองด้วยแล้วก็ใช้ผล love ฟาร์มด้วยก็ถือว่าได้มาเกินคาดเลยนะสำหรับ Ectoplasm และเพื่อที่จะทำกีตาร์บรูคนะครับเราก็ต้องรอ full moon มาก่อน ซึ่งระหว่างรอเนี่ยเราก็หาอะไรสนุกๆทำรอแล้วกัน ก็จะเป็นการหาดาบรอนะครับแล้วก็ล่า elite ไปด้วย ไปทางไหนครับ
นี่พ่อหลงทางอย่างเดียวเหรอเนี่ย
เอ้ยโอ้โหรู้สิรู้ นี่ทางนี้
แล้วคนนั้นใครเนี่ย
<laughs> ฉลามนั้นชอบงับคุณ
งับงับ
ส่วนผมน่ะชอบคุณ งับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ
แต่ว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู โอ้ baby only you แค่ได้มอง ก็ทำให้ใจผมละลายโอ้ย
ตั้งแต่ใส่ชุดฉลามนี่คือร้องเพลงนี้ตลอดนะ นี่ไงบิ๊กมัมบัมมิก
บีมัมบัมมิก เอาเลยเอาเลย
อะไรอะไร
มีรถในนม รถเนเทลล่า รถเบนซ์
เฮ้ย
รถเก๋ง รถจักรยานยนต์
เฮ้ย เฮ้ย drop เธอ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 
วิชาฟลอเรนติโน่5 ดอก
เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห บัตดี้ซอสกว่าจะ drop
ถ้าผมไม่ลำฟลอเรนติโน่มันก็คงไม่ drop อะครับ
โอ้โห drop สักที แล้วมันมีประโยชน์อะไรนี่
อ่ะ PVP ครับ
PPD เหรอ
ครับ
โอ้แจ๋วว่า โอเค ถือว่าตอนนี้เราได้มาอีกหนึ่งดาบแล้วนะครับสำหรับดาบบิ๊กมัมนะครับผมไปกันต่อ นี่พ่อต้องเสกใหม่ไหมเนี่ย
ไปครับ ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวเราไปตี elite กันก่อน
elite อยู่ไหนอะ
warp ไปเกาะกลางครับผม
วิ่งนำไปเลย
ถ้าเป็นเรื่องจุดเกิดบอส elite ไม่ต้องห่วงครับ ผมจำได้หมดทุกจุด
โอ้โหคือเดินตึงอ๋อคือเดินตึงด้วยอ้าว แอคด้วยแอคด้วยถ้าเป็นเรื่องจุดเกิดบอส elite แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยพ่อจำได้หมดทุกจุดนี่เป็นไงแล้วก็เดินแอคไง
อยู่ข้างล่างครับ
ใช้ผลแมกมาซะด้วย
โอ้ย
นี่ไง
ไม่เป็น
เรียบร้อย drop item bandana green คืออะไรวะ มันคืออะไรเอ่ยอ๋อผ้าพันคอสีเขียวมันดีกว่าสีแดงไหม
เท่ากันครับผม
อ๋อเหมือนกันนั่นเท่ากับว่าพ่อได้1ตัวแล้ว <laughs> ไปล่าต่อตัวที่2เนาะ
รออีก15 นาทีครับ
อ๋อรออีก15นาทีถึงจะเกิด ระเบิดเวลา
อัปเดตทีมฟุตบอลกันหน่อย ตอนนี้ผมเปลี่ยนจากเชียร์แมนยูแต่กลายเป็นแมนซิตี้แล้วครับ
ฮะไม่เชียร์
แต่ผมยังแอบเชียร์แมนยูอยู่นะ
<laughs> มีงี้ด้วยเหรอ
นี่ครับนี่ครับ
<laughs> ก็คือแอบเชียร์แมนยูแต่ว่าตอนนี้เป็นเชียร์แมนซิตี้
ครับ นี่ผมเชียร์พวกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เลยนะเนี่ย
อ๋อเชียร์ฮาแลนด์เหรออ๋อทำไมถึงชอบฮาแลนด์เพราะอะไร
ครับ หนึ่งครับสูงสองครับสไลด์เสียบคนขาหักมาสองคนครับ
<laughs> ลูกลองเปลี่ยนไปชอบพวกแบบนักมวยปั้มไหม
เราต้องไปที่หลุมศพครับผมแล้วคุยกับมันครับ เราต้องกดสวดมนต์ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเลยสิครับ
ไปกันเลยสิวะ
มา
กดอันที่สองนะครับ
สวดมนต์
หน้าจอดำเลยครับ
เฮ้ย ไงต่อ
เราต้องวิ่งไปที่ Living Zombie ครับผม เดี๋ยวผมลากมอนให้ครับพ่อต้องฆ่าบอล Living Zombie ครับผมพร้อมกันครับ ภายในทีเดียว
จริงเหรอใช้ best friend ได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้
เอาแล้ว best friend มันจะฆ่าเราน่ะ
ทำยังไงให้ได้ที่เลือดมันเท่าๆกันนะครับพ่อผมอุตส่าห์ไปลากมาเลยอะ
ทีเดียวใช่ไหม
ใช้ ครับ skill เดียว
เอา
อ้าว
รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลยเอาใหม่เอาใหม่เร็ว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 
ฆ่าเลยครับ skill Z
เฮ้ยได้แล้ว
กลับมาคุยกับที่หลุมศพเลยครับด่วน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 
ด่วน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 เลยด่วนเลยโอ้โหเมื่อกี้คอมพ่อเป็นอะไรไม่รู้โอ้โหมาแล้วมาแล้วครับหลุมศพอยู่ทางไหนอ๋อนี่
เร็วครับเร็ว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 
เรียบร้อยแล้วอ่ะไงต่อ
กดป้ายครับ กดป้ายฝั่งนี้ครับ มันจะให้เราเลือกฝั่งที่มีหลุมศพมากกว่ากันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ครับ
ฟังไหนครับ
อันนี้
และด้วยความที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับในการทำ quest เอากีตาร์บรูคของพี่นะครับพี่ก็เลยมึนๆนิดนึงแล้วก็เสียเวลาค่อนข้างมากนะครับจนทำให้เวลาของ full moon เนี่ยแทบจะหมดอยู่แล้วนะคือมันเสียเวลาตั้งแต่ quest แรกแล้วนะครับที่เขาให้เราไปฆ่าLiving Zombie ให้ตายพร้อมกันภายใน1 skill กว่าจะฆ่าได้ก็กินเวลาไปหลายนาทีนะครับซึ่ง quest นี้พี่ก็ใช้เวลานานแล้วนะยิ่งมาเจอ quest ป้ายนี่อีกบอกเลยว่าปวดหัวมากนะครับกว่าจะกดป้ายครบก็ full moon หมดพอดีเลยน้องรีบอร์นี่ถึงกับเซ็งเลยนะบวกกับว่าน้องเริ่มง่วงนะครับเพราะว่ามันเป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งละ1 2 3 4 5 6
แสดงว่ามันก็ทำไม่ได้แล้วครับ
2 3 4 5 6 7เฮ้ยอันนี้ผิดอันนี้ผิด เฮ้ยได้แล้วรีบอนเยี่ยมครับได้แล้วทำไงต่อ
คุยต่อเลยครับ
คุณน่าจะกลับมาในเวลากลางคืนเอ้าอุตส่าห์ทำเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่น่าใช่อะครับก็น่าจะต้องรอฟูลมูนเหมือนเดิมอะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้นะทำไงดีอะ
ต้องรอใหม่อะครับ
<laughs> ทำไมเสียงเป็นงั้นนะ <laughs> จบขั้นตอนนี้มันมีขั้นตอนอะไรอีกไหม
มีอีกครับ
มีอะไรอ่ะ
ดูถ้วยอะครับผม
ดูถ้วย
ครับก็ไปใส่ในห้องใต้ดินแล้วก็นับท่อครับผมว่าสีอะไร
ดู เอาเป็นว่าเดี๋ยวลูกไปนอนนะครับพรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยวพ่อถ้าลูกเข้ามาเดี๋ยวพ่อโชว์กีตาร์บุ๊กให้ดูเลยโอเคไหม
ครับ แล้วผลเงาผมอ่ะ
เอาไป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 เอากันเลยไป
พ่อค้างของผมมาสัปดาห์2 สัปดาห์แล้วนะ พ่อเอาของผมไปแลกคลิป
<laughs> ลูกมีผลปะเนี่ย
ผมไม่อยากเสียผลมิกมัมกับมังกรนะฮะ แล้วก็เลิฟด้วย
งั้นก็ถือว่าเอาผลมาฝากพ่อแล้วกันพ่อไม่เอาของลูกไปใช้หรอก
ผลสั่นผมด้วย
เดี๋ยวพ่อคืนให้นะแหม อ่ะนี่จะได้ไปนอนสักทีเนาะ โอเคครับฝันดีนะครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
และหลังจากที่พี่ส่งน้องรีบอร์นเข้านอนไปแล้วนะครับมันถึงเวลาแล้วแหละที่พี่จะต้องแสดงพลังที่แท้จริงในการเล่น Blox Fruits หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าพี่สามารถเล่นเองได้นะพี่สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวได้นะครับโดยที่ไม่มีน้องรีบอร์นก็ได้แต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามทำทุกอย่างพร้อมลูกตลอดนะครับเพื่อให้เกิดกิจกรรมครอบครัวนั่นเองแต่ในเมื่อน้องรีบอร์นเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับผมง่วงมากดังนั้นเดี๋ยวพี่จะเข้าสู่โหมด solo player อย่างเต็มตัวแล้วเอาล่ะพี่ตั้งใจไว้แล้วว่าเดี๋ยวพี่จะเอาคลิปนี้ไปเซอร์ไพรส์ลูกนะครับลูกจะได้เห็นว่าพ่อทำอะไรได้บ้างก่อนอื่นเลยกินผลพระแป๊บเพราะว่าถ้าโซโล่เนี่ยไม่ใช้ผลพระไม่ได้เลยนะเหนื่อยตายเลยตอนเล่นกับลูกใช้ผล love นะครับส่วนตอนอยู่คนเดียวใช้ผลพระ <laughs> ผลมันโกงไงโคตรโกงอ่ะหลังจากที่รับพลังจากพระพุทธองค์มาแล้วนะครับพี่ก็เริ่มออกหาดาบคาเวนดิสก่อนเลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเก่งสุดแล้วในบรรดาบอสทุกตัวที่เสกได้นะครับพี่ก็อาศัยใช้ combo ผลพระคู่กับเคียวนะครับเพราะว่าเคียวเนี่ยสามารถดูดเลือดได้ทำให้การโซโล่คาเวนดิสเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะง่ายก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดมันก็ drop ดาบมาให้เราสักทีโอ้โหกว่าจะ drop ได้เท่เหมือนกันนะเนี่ย และนอกจากคาเวนดิสจะ drop ดาบให้เรานะครับเจ้ากัปตันอีเลฟเฟนก็ยัง drop เคียวมาให้เราเหมือนกันโอ้โหดวงดีมากและตอนนี้เราก็มีดาบเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเล่มแล้วนะครับแต่ว่าเคียวเขาแอบคล้ายแบบเคียวเกี่ยวข้าวเหมือนกันนะเนี่ย และในระหว่างที่รอคืน full moon มาเนี่ยพี่ก็หาล่าบอส elite เล่นไปก่อนนะเพราะน้องรีบอร์นบอกว่ามันต้องล่าทั้งหมด20ตัวนะครับเพื่อเป็นเงื่อนไขในการทำดาบเมื่อลูกหลับพ่อก็ต้องหาล่าเองนะครับตอนนี้ก็ล่าไปเรื่อยๆได้ 2-3 ตัวแล้วกะว่าจะเอาสัก18ตัวนะครับแล้วก็ไปล่าพร้อมกับน้องอีก2ตัวและผ่านไปไม่นานนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ full moon มาแล้วได้เวลาทำ quest เอากีตาร์บุ๊กแล้วซึ่งถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเริ่มทำตั้งแต่แรกเราสามารถทำต่อจากเดิมได้เลยนะวิธีการทำ quest ก็ไม่ยากนะครับผมสามารถหาดูได้ใน YouTube นี่แหละพี่ก็ดูเขามาอีกทีนึงเหมือนกันแต่เวลาทำอาจจะต้องรีบหน่อยนะครับเดี๋ยว full moon หมดนี่จบเลยนะและหลังจากที่ทำ quest ต่างๆครบแล้วนะครับตอนนี้เราก็สามารถแลกกีตาร์บุ๊กได้แล้วโดยใช้ bone 500 อันแล้วก็ Ectoplasm 250 อัน Dark Fragment 1 อันรวมถึงเงินม่วงอีก 5,000 นะครับและเราก็สามารถกดแลกมาได้เลยและนี่ก็คือกีตาร์บุ๊กของพี่นะครับเย้ได้มาแล้ว เสียงโคตรดัง หลังจากใช้เวลาอยู่นานนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กีตาร์บรูคมาแล้ว ก็เห่อนิดนึงนะครับ ก็วิ่งกดตลอดทางเลย พอได้มาแล้วนะครับ พี่ก็ตั้งใจว่าจะเอาไปเก็บ mastery สักหน่อย เพื่อที่จะได้ปลดล็อก skill นะครับ อยากรู้ว่า skill มันเป็นยังไงนะ แต่ระหว่างทางนะครับที่พี่กำลังจะไปเก็บ mastery กับ elite เนี่ย พี่ก็ดันไปเจอถ้วยเสกแอดมินเข้าโดยบังเอิญ และแน่นอนว่าลูกชายพี่หลับไปแล้วแบบนี้ พี่ก็ต้องโซโล่แอดมินแล้วล่ะ จากนั้นพี่ก็ search YouTube เลยครับ พิมพ์ไปว่าวิธีเสกแอดมิน <laughs> ก็ได้รู้นะครับว่ามันต้องใช้สีฮาคิ3สีในการเปิดนะครับ ก็มีสีชมพู สีขาวแล้วก็สีแดง ซึ่งสีชมพูเนี่ยพี่มีอยู่แล้ว ส่วนสีขาวเดี๋ยวพี่ซื้อเพิ่มเอานะครับ แล้วก็สีแดงเนี่ยพี่จะแอบเอา ID ลูกนะครับมากดให้ อันนี้อย่าไปบอกลูกพี่นะ รู้กันแค่นี้ เปิด iPad แป๊บ หลังจากใช้ตัวละครน้องรีบอนกดปุ่มสีแดงเสร็จแล้วนะครับ ก็พาน้องกลับไปนอนต่อนะครับผม และพี่ก็เริ่มปฏิบัติการเสกแอดมินทันที ตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่จะได้โซโล่แอดมิน เห็นเขาบอกว่ามันเก่งนักเก่งหนา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะไหวกับผลพระเราหรือเปล่า แต่หลังจากที่ได้ลองตีนะครับก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยเก่งนะ เท่าที่ผ่านมาที่เคยตีคาตาคุริหรือว่าคาเวนดิสหรือว่าเป็นบอสลอก็ได้อะบอสลอรู้สึกจะน่ารำคาญกว่านะครับเก่งกว่าด้วย แต่บอสแอดมินก็เลือดเยอะนะครับแถมมี2ร่างอีก แต่ที่น่าดีใจมากๆนะครับหลังจากที่ตีบอสแอดมินเสร็จเนี่ยพี่ได้รับดาบโยรุจิ๋วมาด้วยนะดูดิ Dark Dagger โคตรดีใจอะอยากให้ลูกมาเห็นจังเฮ้ย what เฮ้ยได้เฉยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย รีบอลหลับแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ว้าว โยรู้จิ๋วโอ้เสียดายรีบอลหลับแล้วว่าโหลูก โอ้เย้ โยรู้จิ๋วว่า ก็นั่นแหละครับนั่งดีใจอยู่คนเดียวเลย หวังว่าน้องรีบอลมาเห็นคลิปนี้ก็จะรู้สึกดีใจเหมือนพ่อนะครับ และทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวการผจญภัยใน EP 43 นะครับผมซึ่งยาวนานเหลือเกินแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นนะครับรวมถึงได้สิ่งดีๆมาเพิ่มอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์บรูคนะครับหรือดาบโยรุจิ๋วก็ตาม หวังว่าถ้าน้องรีบอลมาเห็นคลิปนี้ก็จะรู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมกันจนจบใครที่ดูจบก็จะเห็นนะครับว่าพี่ได้ดาบโยรุจิ๋วมาด้วยนะ EP นี้ก็ค่อนข้างยาวเลยนะ ใครที่ชอบคลิปยาวๆแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับเผื่อพี่จะเอาไปเป็นแนวทางในการทำคลิปต่อไป เอาละครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าอย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับอ๋อและก่อนจะไปพี่ขอแนะนำแอปดีๆนะครับ GearUp Booster ที่จะช่วยลด ping ลดอาการหน่วงในการเล่นเกมของเราได้ เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกัน แล้วก็บ๊ายบายนะครับ สรุปก็คือ GearUp Booster สามารถช่วยลดปิงนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสถียรของสัญญาณอินเทอร์เน็ต สามารถใช้ได้กับสัญญาณ Wi-Fi หรือ 4G ก็ได้ และยังสามารถใช้กับคอมพิวเตอร์หรือมือถือก็ได้นะครับ ใครที่สนใจแอป GearUp Booster นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใน description แล้วก็ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ